มากินบักทัน บักทัน บักทันจ้า บักทัน แจ่ว แจ่ว ข้าวคั่ว น้ำตาล น้ำปลา ปลาแดกจักหน่อยเนาะ วินแดด แดดแรงมากออสเตรเลีย อันนี้ใส่บักพริกจักหน่อย ปฏิบัติการ เอ้ย sit down here. Come. บักทัน หน่วยจั่งซี้ล่ะค่ะ You can't eat this one. Come on. ย้ายสถานที่พี่น้อง มันแดดโพด วิน ต่อเนาะ โอ้ย บ่มไว้แต่โดนแล้ว ส้มๆ หวานๆ แซ่บ พุทรา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ Monkey apple Monkey apple ภาษาอีสาน บักทัน บักกะทัน หน่วยเขียวๆ กินบ่ได้ ฝาด ส้มฝาด บ่แซ่บ เดี๋ยวจะไปดอง Monkey apple. แซ่บคัก